ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนรวมถึงนะคะ วิธีการทำบุญเสริมดวงด้วยนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณคือชาวธาตุลมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ ความรัก รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ จะเป็นยังไง จะทำยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ โอ้โห ละมุนมากนะคะ 3ถ้วยค่ะ Lover นะคะ ตายละ ตายละ นี่คืออิจฉา ตายละนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ 9 ดาบค่ะ 7 ดาบ แหม เกือบจะดีแล้วเชียร์ <laughs> The World นะคะ เป็นไพ่4ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่10เหรียญนะคะ แต่ก็ยังดีอยู่นะ และนะคะ ใบสุดท้ายเอาคำนะคะ ได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ดีมากนะคะ โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana นะคะ ขึ้นมา 1 2 3 ใบนะคะ ก็คือไพ่ Lover นะคะ World นะคะ แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ จากตำแหน่งแรก ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็คือได้เป็นไพ่6ถ้วยค่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะ เข้ามาบอกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ตัวคุณนะคะ เหมือนกับอยากจะกลับไปทำอะไร กลับไป แก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งมันอยู่ในหัวของคุณมากกว่านะคะเหมือนกับตัวคุณน่ะเหมือนอยากกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำตั้งแต่วัยเด็กนะคะไม่ว่าจะเป็นความฝันที่คุณอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวความฝันที่อยากจะทำ เขาเรียกว่าอาชีพนะคะ บางคนอยากจะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ บางคนอยากจะเป็นเขาเรียกว่าอยากจะมีร้านกาแฟ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะท่องเที่ยวนะคะอยากจะเป็น รับราชการอะไรประมาณนี้เหมือนกับตอนนี้ตัวคุณพยายามทำตามสิ่งที่คุณต้องการทำตามความฝันของคุณนะคะในเดือนนี้เนาะเหมือนกับอยากจะทำให้มันเป็นจริงอ่ะอยากจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ มันเป็นสิ่งดีๆเป็นเรื่องดีๆที่คิดถึงเมื่อไหร่ทุกครั้งก็ยังยิ้มทุกครั้งมีความสุขทุกครั้งนะคะหรืออาจจะนะคะมีคนในอดีต นะคะกลับเข้ามานะคะ ส่งผลกระทบต่อ หัวจิตหัวใจของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ สำหรับในเรื่องราวของการงานนะคะการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลเดือนพฤษภาคมนี้นะคะการงานไพ่งานจริงๆเนี่ยขึ้นมา2ใบเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าและไพ่4ไม้เท้านะคะการงานของคุณสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับข่าวดี จะได้เริ่มงานใหม่จะได้เฉลิมฉลองงานใหม่นะคะงานที่คุณจะได้รับนี้นะคะจะเป็นงานที่ตัวคุณสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณจะเป็นงานที่สร้างความมั่นคงสร้างเงินให้กับคุณได้นะคะแล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ย ตั้งใจทำงานนี้ให้ดีนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้ดีจากงานนี้นะคะแล้วก็คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีความรับผิดชอบเข้ามานะคะให้คุณได้เขาเรียกว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามามากยิ่งขึ้นดังนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้เงินมากขึ้นนะคะตำแหน่งก็จะสูงขึ้นความรับผิดชอบก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะคุณอย่ากลัวคุณอย่าเครียดและนะคะต้องซื่อสัตย์นะคะต่ออาชีพของตัวเองนะคะการซิกแซกการ ทำอะไรลับหลังทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามอย่าทำนะคะแล้วหน้าที่การงานของคุณก็จะสูงส่งขึ้นเรื่อยๆนะคะบอกเลยนะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นนายตัวเองนะคะในเดือนนี้นะคะถามว่าถ้าอยากจะคิด ที่จะขยับขยายกิจการทำได้นะคะนะทำได้นะคะ มีคนคอยสนับสนุนคอย support อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวนะคะเนาะแล้วก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะขยับขยายกิจการหรืออยากจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนไม่มองว่าถ้าหากว่าคุณทำคนเดียวอ่ะจะดีกว่านะถ้ามีการร่วมหุ้นเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังได้นะคะตรงนี้นะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่เงินขึ้นมา1ใบก็คือเป็นไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญและไพ่ Emperor นะคะการเงินของคุณไม่ได้ขาดสนไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงดีแต่ให้ระมัดระวังของหายคนหยิบยืมไปแล้วจะไม่ได้คืนนะคะตรงนี้นะ การเงินนะคะจะหมดไปกับ สิ่งที่1นะคะการลงทุน2นะคะจะหมดไปกับครอบครัว3จะหมดไปกับการ เลี้ยงนะคะสังสรรค์นะคะงานเลี้ยงนะคะหรือ4จะหมดไปกับการ ให้ของขวัญกับคนที่เรารักนะคะตรงนี้ก็อยากจะให้บริหารจัดการเงินให้ดีเข้าใจว่าเงินเยอะเข้าใจว่ารวยนะคะเข้าใจว่าแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า เงินมันหายากเก็บไว้จะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องราวของการงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภโชคลาภของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะโชคลาภลาภลอย โชคลาภลาภลอยนะคะมีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีเหมือนกันนะคะแต่ว่านะคะโชคลาภลาภลอยนี้นะคะจะนะคะ เป็นโชคลาภเป็นโอกาสนะคะที่นะคะตัวคุณจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะอาจจะเป็นโชคจากการทำงานนะคะอาจจะได้งานที่แบบว่าเป็นงานที่สร้างเงินสร้างชื่อเสียงให้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่โชคลาภลาภลอยนั้นระมัดระวังว่าจะแฝงมากับทุกขลาภด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีไพ่7ดาบเข้ามาแบบนี้นะคะให้ระมัดระวังด้วยนะคะ การงานการเงินโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีตุลลัคนาตุลให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดมีไพ่9ดาบขึ้นมาแบบนี้ ความคิดความเครียดวิตกกังวลมากเกินไปปวดหัวไมเกรนถึงขั้นกับ มีสภาวะที่เป็นโรคเครียดแล้วก็ โรคซึมเศร้าได้เลยเช่นเดียวกันให้ระมัดระวังมากๆนะคะเนาะ ถ้าหากว่ามันดาวถ้าหากว่ามันแบบ ปวดหัวจริงๆไม่ไหวก็ หาสิ่งอย่างอื่นเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะไป เขาเรียกว่า ออกกำลังกายบ้างนะคะสวดมนต์บ้างทำบุญนะคะตรงนี้ก็จะช่วยคุณได้นะคะ เนาะแล้วก็ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนะระมัดระวังในเรื่องราวของการลื่นล้มนะคะมองทางไม่ดีนะคะ ข้อต่อข้อเข่าข้อเท้าพลิกอะไรประมาณนี้ค่ะระมัดระวังด้วยนะคะไม่ว่าจะ movement อะไรก็ตามไม่ว่าจะ move ไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องราวของสุขภาพถ้าหากว่าใครนะที่มีประวัตินะคะ ญาติทางพ่อหรือว่าญาติทางแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะที่เขามีประวัติ ในเรื่องของโรคมะเร็งนะคะโรค ความดันโลหิตอะไรประมาณนี้ค่ะโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์เนาะก็อยากจะให้ตรวจสุขภาพกันให้ดีนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกๆคนนะแต่ว่าเฝ้าระวังไว้มันก็ไม่เสียหายถูกต้องไหมเราดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจดูแลอาหารการกินแล้วก็ออกกำลังกายนะคะก็จะทำให้ร่างกายของคุณปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะ ในเรื่องราวของ การทำบุญนะทำบุญอะไรจะทำให้นะคะ ตัวเรานะคะเฮงเฮงมากยิ่งขึ้นนะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะก็ง่ายๆเลยการทำบุญโดยที่เราได้กุศลมากที่สุดได้ผลบุญมากที่สุดแล้วก็ไม่เสียเงินเลยสักบาทก็คือการสวดมนต์ภาวนานะคะสวดมนต์ ภาวนา แล้วก็เขาเรียกว่าแผ่บุญแผ่กุศลนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพแล้วก็นับถือนะคะแล้วก็ ทำสมาธินะคะตรงนี้นะมันเป็นเรื่องง่ายๆเลยที่จะทำให้ดวงของคุณดีขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะ เขาเรียกว่าทำให้มันดีขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเนาะ อาจจะเป็นการถวาย เขาเรียกว่าร่วมปัจจัยนะคะในการสร้างนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เนาะหรืออาจจะเป็นทำบุญถวายนะคะบริจาคให้กับ ค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะบริจาคหลอดไฟอะไรประมาณนี้คือเกี่ยวกับแสงสว่างอะค่ะเนาะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้ไมค์จะทำคลิปอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนละกันสำหรับคนโสดโสดสนิท <laughs> โสดสนิทไม่มีใครนะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครหรือเปล่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ความรัก ครั้งเก่าความรักสมัยเด็กๆหรือคนรักเก่ากลับมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่รอคอยคนรักเก่าอยู่ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาทุกคนนะแต่ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมาเท่านั้นเองนะคะจะ สานความสัมพันธ์ต่อจะเป็นยังไงอยู่ที่คุณแล้วนะคะตรงนี้เป็นดวงส่วนตัวอันนี้เป็นดวงโดยรวมอ่านคร่าวๆนะคะ สำหรับคนที่โสดนะ แต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กลายเป็นแฟน กลายเป็นคนรักนะคะ หรือความสัมพันธ์มันอาจจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีสถานะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้ว หรือเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ไม่มองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่ความสัมพันธ์นั้นนะคะ จะได้ขยับขยายนะคะ จะได้เขาเรียกว่าถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะมีการขอแต่งงานแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าแต่งงานกันแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ ในเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรัก รักสามเศร้ารักเรา 2-3 คน หมายมองว่ามันยังไม่จบนะคะ มันอาจจะยืดเยื้อต่อไปก็ได้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ